สวัสดีครับ เราจะพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสว่าด้วยกำลังสองด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลรวมกำลังสองด้านประกอบ ด้วยวิธีตรีโกณมิติจะเป็นยังไงไปดูกัน กำหนดรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ABC กำหนดให้ AB เท่ากับ A BC เท่ากับ B AC เท่ากับ C และมุม C เท่ากับทีตาตามนิยามของตรีโกณมิติให้ sin ทีตาเท่ากับ A ส่วน C cos ทีตาเท่ากับ B ส่วน C ใช้สูตร cosine difference ในการเริ่มการพิสูจน์ เราจะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือของเท่ากับนั่นก็คือ cos 2 ทีตาลบด้วยทีตามีค่าเท่ากับ cos ทีตาจากนั้นเราจะทำให้ cos 2 ทีตาอยู่เพียงตัวเดียว โดยเริ่มจากการย้ายบวก sin 2 ทีตา sin ทีตาไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็น cos ทีตาลบด้วย sin 2 ทีตา sin ทีตาเท่ากับ cos 2 ทีตาคูณด้วย cos ทีตาจากนั้นเราจะย้าย cos ทีตาซึ่งคูณอยู่กับ cos 2 ทีตาออกจากกัน โดยย้ายจากคูณไปเป็นหาร จากนั้นเราจะเห็นว่า cos สามารถที่จะตัดกันได้กลายเป็น 1 เราก็จะได้สมการใหม่ออกมา นั่นก็คือ cos 2 ทีตาเท่ากับ 1 ลบด้วย sin 2 ทีตา sin ทีตาส่วนด้วย cos ทีตาจากนั้นเราจะใช้สูตร sin double angle sin 2 ทีตาแทนค่าลงไปในสมการที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ จากการแทนค่าแล้วเราก็จะได้ออกเป็นสมการใหม่ เราจะเห็นว่า cos ทีตาสามารถตัดกันได้ ก็จะกลายเป็นสมการใหม่นั่นก็คือ cos 2 ทีตาเท่ากับ 1 ลบด้วย2 sin กำลัง2ทีตานั่นเอง ใช้สูตรโคไซน์2 cos ทีตาแทนค่าลงไปในสมการที่เราเพิ่งได้มา หลังจากแทนค่าเราก็จะได้สมการใหม่ขึ้นมา เมื่อเราย้ายข้างตัวแปร เราก็จะได้สมการที่เสร็จสมบูรณ์นั่นก็คือ cos กำลัง2ทีตาบวก sin กำลัง2ทีตาเท่ากับ 1 ตั้งแต่ต้นจากนิยามตรีโกณมิติเราได้ sin ทีตามีค่าเท่ากับ a ส่วน c cos ทีตามีค่าเท่ากับ b ส่วน c จากนั้นเราจะเอาทั้งสองตัวนี้ไปแทนค่าในสมการที่เราเพิ่งได้มา เมื่อเราแทนค่าลงไปในสมการ และมีการย้ายตัวแปร เราก็จะได้สมการที่เสร็จสมบูรณ์นั่นก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองจากสมการจะเห็นว่ากำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉากมีค่าเท่ากับผลรวมกำลังสองของด้านประกอบ ซึ่งเป็นไปตามทฤษฎีบทของพีทาโกรัส และนี่คือการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ